เดี๋ยววันนี้พามาดูคันนี้นะครับสำหรับ isuzu mu-X อาร์ เอส จัดเซ็ตโหลดโดยใช้โช้คเดิม Stiff Flex ใหม่โช้คเดิมดีอยู่แล้วนะ ก็จัดเซ็ตโหลดแบบว่าราคาประหยัดถ้าชอบแบบนี้ทำตามได้เลย ในส่วนของเซ็ตด้านหน้านะครับ เราใช้โช้คเดิมใส่ตัว strut ปรับโหลดลงมาได้นะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมได้เลย แล้วก็หลังจากโหลดแล้วก็ไม่ลืมที่จะใส่ตัวแผ่นรองปรับองศาตรงปีกนกนี่ครับ เวลาตั้งศูนย์จะได้ได้ค่ามาตรฐานโรงงาน ในส่วนของชุดด้านหลังนะครับ เราเปลี่ยนใส่สปริงโหลดของ โปรเฟนเดอร์ คันนี้กดหลังลง สอง นิ้ว MU-X ป้ายแดงๆ คันนี้จัดทรงโหลดแล้วก็ไม่ลืมเปลี่ยนล้อกับยางด้วยนะครับ ล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นล้อเวก วี เอฟ ศูนย์ สี่ นะครับ สีดำเงาแบบนี้มาพร้อมกับยาง Toyota Open Country เอ ที สาม สวยๆ แน่นๆ แบบนี้ สเปค ยี่สิบ นิ้ว เซ็ตโหลดแบบนี้งบประมาณไม่บานปลายนะครับ จัดเซ็ตที่เป็นโหลดใช้โช้คเดิม ทั้งเซ็ตแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง ก็ถ้าชอบแบบนี้อิดจัดให้ได้นะครับ